มาไม่
ไว้ไว้
อึบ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 
ย่าได้ลูกหลานได้ ให้เน่เด้อ
อืมเจ้าเนาะหมอบักใหญ่ เปิดคลิปออกมาพี่น้องเลยพบพ่อกันทางเฮือนบุญห่อกระต้มต้มข้าวต้ม
เฮ็ดอัน ได้คีบเนาะคีบใส่
เอาเองว่าบ่ได้คีบก็ไม่ปิ้งนะเฮ้ย
ได้ใหม่กินนี่เด้
น้อยไม่ปิ้งก็ได้อยู่เนาะ
ทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเลยเนาะมาต้มข้าวต้มทางเฮือนบุญหลังจากที่ พากันลิ่นสงกรานต์ สามมื้อผ่านไป มาทางเฮือนบุญมันนี่พี่น้องเอ้ยคือสิเป็นงานสุดท้ายแหละบุญก็ได้เนาะ
ฉันอยากกินข้าวอิ่มเลยโคมนี่แหละ
<laughs> ใหญ่ซ้ำติ
มีแน่มักถั่วบ่
ไม่ได้มีหรอก
บ่นะหม้อนะนั่นทั่ว
จักตัวใดมีน้ำถั่วหมอนั่นบ่
นี่ไว้เถอะ
ตัวนั้น
จื้อไว้
อืมจือไว้
ถ้าหมอน้ำถั่วชื่อก่อนบ่
หมอแนบเทือ
ติปะ
ไปมากกูยันเข่า ในถั่วลำเขาอยู่เนาะ
ไปใส่อยู่นาน
หมอแรกพี่น้องเอ้ยเนาะต้มหมอแรกหากำลังสิเสอะตอนนี้
เยอะไปนั่น
สามหมอนี้แล้ว สาวมีคนงามโอ้โหสบายดีป่ะลุงเนี่ยสบายดีเป็นป่ะอ้ายใครเอ่ยเชิญเห็นบ่น้องเชิญน่ะ
สวัสดี แม่ไปดินน้ำน้องจุกนะน้องยังแม่น้อยๆนะได้
เออไปว่ามาดีน้ำน้องจุก
เอาน้องจุกบ่เอ้ยน้องจุกนะ
ไปว่า มาดีน้ำน้องจุกบ่
นี่มันดินหากระเปิดเฮือนดินกะ
ทักหากระเปิดบ่
แต่คนโทรมาให้ไปอันนั่นอยู่
อืม
ไปยัง
ไปรับน้องคนหาป้าเราพักมา
โอ้โอ้ยังให้ปรุงหมูป่วยมากเลยทั้งน่ะ
ผักเขาจะแม่งอยู่เป็นน้ำเฮ้ย
อืมพัก
เฮ้ยคือมันไข่ให้ใจเข้ามาไม่ในเฮือที่มันบ่มีวงบ้าง
ให้เนี่ย
เขาลงตกงัดไม่กับไผบ่เอา
ปะเตอบ่อยอีกแล้ว
นะ
ปะเตอบ่อยแล้วให้อีกแล้ว
ใครไว้ก็ไม่ใครเอาหรอก
เออ
เลยสบายดีจังเลยเนาะ
เขาเขาบอกมันมีเขา
ย่านย่านงัวได้
ย่านกูนี่นะขี่บ้าลาย
ย่านคนแบกเข่าไปสิได้
ติ เออเข้าในเฮือนเพิ่นนี่
เขาจะชอบเขาเขาว่าป้าไม่ได้ขี่ม้ากี่กาไฟเจ้าเป็นที่น่ะ
ให้สิไปแบกไปคนอยู่อยู่นี่นี่ก็ย่านคนในนี่นั่นติ
คนแล้วเอานั่น
คนนั้นนี่ที่
ไปก็ย่านคนในนี่นั่นเอากันติ
เขาย่านมือเอาไปขายที่กินน้ำเย็น
บ่เอาไปใช้นี่อันว่าค่าสงกรานต์นี่สิโด
นี่เอ้ยนี่สงกรารนี่พี่เอ้ย
แล้วดิสงกรานต์หลายมื้อเด้
เส้นลายพี่เอ้ย
ค่าเบียร์
นี่นะเขาบอกให้ใครประตูเอาพักเอาหญ้าไว้
ว่าไปซั่นน่ะเนาะ
ไหมใครเอาพักขมิ้นมาแดงจังล่างมันสิมามันถึงไอเด็
มันเด็ดได้เนาะ
ถึกอาย
มันไฟพื้นนี่ติ
นั่นนะ แต่งเอายังว่าคุย
แรงแดดอ่อนสามสี่โมงเขาจังล่าง
บ่ผ้าเอาผ้าพันเห็ดหนีบเอาได้เตอะ ยันมามันนั่น
ถ้ามาเป็นพ่วงกันเนาะดึงขึ้น
มันได้จริงว่าเชื่อย่างไม่กะลามันสั่นได้กินบุทู เอาไม้มือตัวนั้น
เรียนยันคิดใส่กันนั่นแหละ
ไม่คิดไปคิดมาแบบกึ้งอะเนาะเต็มหน้าที
ก็
คิดใส่กันแพงนะติ
ไม่หนีบเนาะมันปิ้งหนีบไม่กระช่างมาตัดผ่านมาแต่มันกับไม่ผมว่า
ไข่เนาะ ไข่นั่นกับผมมีอารมณ์นะไข่
ได้ผูกคอแขนแม่บ่อยค่ะ
ว่าไผก็ยันว่าดินจงการอยู่ว่ากำลังดินตอนนั้นเนาะไผก็ยังบ่อยากเฮ็ดหยังแหนะ
บอกเขาไม่ได้ดิ้นหรอกเขา
อ่ายันว่าไว้ดินบ่เป็นได้หมู่ดินเนาะหมู่ก็ดินแซวๆอย่าได้มันดุดใส่กันนะ
ห้อยใช่ใช่หน่อยเออคำห้อยฉันซื้อไว้อยู่ เออเย็บเลอเย็บเลอ
ดูกันหนาพายมันวะ
น้ำเย็นใช้อยุติเลยดูถึกกันติ
เออ
น้ำร้อนอันตรายเลย
เฮ้ยท่อบ่น้ำมันนี่เปลี่ยนน้ำใหม่บ่
เปลี่ยนได้ป่ะเนาะ
บ่ใช้เก่าน้ำเก่าได้ต้มเลย
อันน้ำเก่าเลยบ่มันบ่ดำบ่
ชาต้มเพื่อใส่จะแน่น้ำเก่าก็ไม่ได้ล
งานว่า
บ่แล้วลำหม้อเนาะ
ำยายพ่อ ใช้น้ำเก่าเลยบ่นี่ ฮะ
จังหวะ <laughs> จะไปได้นะหมอน้ำมัน
บ่คือไม่ได้ลำนะเก่า
เอาหม้อเดียวนึงเนาะ
ลูกเลยลูก โอ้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  เว้ยเนาะ
ทำได้น้ำเดียวนึงเนาะชงหม้อกันเนาะ
บัดหน้าก็ใส่ชุดนั้นก็แม่นเบิดแล้วเฮ้ยบัดนี้เนาะสองหม้อ
บ่ตัวนี้นะว่าก็ต้มหน่อยเดียวนึงก็ต้มประมาณ ต้มอีกบัดนี้บัดน่ะเนาะแต่เก่าคือหลายได้เฮือนหมู่เพิ่นเฮ็ด
น่าจะว่าอัน ลืมไปกี่
ใบตองเบิดบ่
แล้วบ่มีได้เก็บยังมา
เจ้าหม้อก็มี
บ่มีตองติ
เก็บมาแล้วเนาะ
เออใบตองเบิดได้หมู่ห่อคนละห่ออะไรบ่
แม่นแน่เนาะแต่เฮาก็ยังได้สามโคมนึง
เพิ่นว่าเอาตัวน้องกระชามลำก่อน
ของเฮาได้สิบคมเหรอ
ฮ้อนได้หลาย <laughs> ขนาดบ่มีใบตองยังได้หลายติ
เอาเอามันแบบอันมันสั่นนี่เอาห้องไป
อืมแม่นนะมีแต่ใบตองสั่นใบตองมันขาดได้ช่วงเนาะมันลมเมื่อนั้นเด้ คืนนี้คือลมบ่เฮ้ยเนาะ ว่าฝนสิตกบ่วะ
ให้เบิดได้
อืม <laughs> ไม่ลมแห้งในเมื่อคืนนี่คิดว่าฝนสิตกสิหยังบ่แพ้ แถมฮ้อนอีก น้ำฮ้อนลวกกันได้
กระต่ายค่ะ เรียกกระต่ายนี่ปะ
ตากระทางจริงได้จำนี้
พอดีเต็มเลยเนาะหม้อหนึงก็เต็มนี่เลย มันจับไปได้เพราะมันขาดมันหักเลยนะ
เอาเขามีหม้อนี่ว่าตัวก็พอชูไปแล้วจะไม่ได้แล้วเขาก็หิวเอา
ตาเราขาดเลย
ไข่เบิ่งเออก็ยังมันบ่ชุกไข่เบิ่ง ชุกแล้วมั้งแต่หึงเนาะแต่หึงนะ
เก้าโมงปลายเลยติต้มตั้งแต่เช้า เอาใส่ก่อนบ่หรือว่าขึ้นข้างก่อน
เอาขึ้นแล้วเด้อเบิดเลย
เอาขึ้นก่อนจากนั้นนั่นเนาะ
อะไรก็ได้มันมีน้ำอยู่เลยเฮ้ย โจมขึ้นก้นก็ได้จะเอาข้าวต้มใส่มันจะมานักเนาะ
ต้มเพิ่นเอามาเพิ่นเพิ่นแช่น้ำเลยเนาะสิต้มไว้สุกไว้อยู่ดอกตัวนี้มันแช่น้ำเลย ตัวนี้ท่านได้แช่เนาะ
เฮานะโจมขึ้นใส่เที่ยงแล้วจังเอาข้าวต้มใส่มันจะบ่นักกว่านะ
แสดงจากล่างสิเฮ้ย
เอามาอยู่แดดอ่อนคือจังล่างไม่ใช่ล่างจะเว้น
คำพุ่นเนาะล้างผักเพิ่นล้างตอนนี้แหละ
เอางามแบบนั้น
อ๋อยามใดก็งามได้ผักเพิ่นน่ะ
แต่เราหน่อย
มีแต่ลาวในเบิดบ้าน
ไปถูที่เลย
ฮ้อนมันสิยังกะเตะกะติ
หนึ่ง
หมดแล้ว
มันมาเช้าลวกลูกเลยน้อย
ค้าขายผักมาขายผัก ขอกระต้มมากิน <laughs> หามขึ้นหามลงอยู่น่ะเนาะมันบ่เที่ยงตะมันยังบ่เที่ยง ยังบ่เที่ยง
ยอมหมูลูกแล้วเนาะ
มันฮ้อน
เอามันอันนั้นได้จักหน่อยก่อนจังอันนั้นมันยังฮ้อนอยู่
ใช่ไหมว่ามือน้อยแล้วช่วยจะพวก
มันแตกเลย <laughs>
มียังกินเลยย่างอยู่เขาเด้ ย่ามีเด้
ลงต้มอีก หมอนี่ก็กำลังต้มอยู่เลยสามหม้อ ต้มบาทเดียวเลย
อยากกินมันซักบอกว่าโอ้ยนี่อยู่ในเฮือนน่ะนะกกเอเล่อยู่ไปอยู่สิไลนี่กันเลยจนเมื่อยกิน
กินอยู่ได้เฮาก็อยาก
แต่ยังบ่ได้เขาจะเข้าแต่เช้าย่างมาเช้ากินอยู่นี่ยังว่ายังไปนั่งต้มไปเฮ็ดต้นให้ยัง
ต้มอีก หมอนี่คือสีเบิดเนาะเพราะว่า คน มาห่อเบิดแล้ว มาอีกสาม อีกหมอหนึ่ง ตำหงบ่ มันยัง
ไม่ได้ก็มาขุดเนาะเนาะเอากระลอกเท่านั้นแหละ
เราไปสั่นได้แล้วผมมีมีดบ่ใส่จิโล
นี่นะขอผ้ากล้วยอยู่ผู้ไปหาแล้วบอกผ้ากล้วย
แม่นได้อยู่เฮือนนะผม
มันบ่มีนะ มันมีนั่นเออแบบนั้นเนาะ
มันคนละรุ่น
ว่ามันลงละเอียดนี่คือได้นั่นน่ะ
เอาเอามาแล้วนี่นะมาอีกวันนี้พอดีเบิดเลยบัดนี้ เต็มโพดน้ำเจ้า
เอาน้ำน้ำมาเลยมือหายน้ำเมียนก็ มา เจ๊น้ำบ่โมเดเราไปซื้อน้ำ
พักแล้วก็งามซ้ำเนาะ เนาะตัดภาพมาทางพี่เป็นทางเพื่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่ามาตั้งแต่ต้มข้าวต้มเนาะ ทาง เมอินเตอร์ก็ว่าประตูมาเนาะก็เลยพากันมาทางประตู ยังต้มข้าวต้มบ่ได้ซับ มาก่อน ทางแม่เพิ่นก็ว่าอินเตอร์ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ทางป้าก็บ่จัก บ่จักฮอดหลานไปหาหมอ
ไปมืออื่นมือเขาจะไปเชฟโบน
คือเหนื่อยบ่มื้ออื่น
ที่ว่ากันแล้วคือนี่มาไป
แล้วสงกรานต์ได้ไปอีกเด้ อดีต อดีตสงกรานต์น้ำดินนี่ชื่อนะอันนี้
อันนี้สงกรานต์น้ำดินซื้อ มีเสือเปื้อน
เฮ็ดเฮ็ดผมงามแต่บ้านนี่ได้นี่ยังบ่ได้แก้เลยเออเต้อพาลงมาหาประตู อ่ะสบายดีอ่าหันขากเป็นแว่น
ข้าวตัวนี้
อินเตอร์เศร้าแล้วบ่ลูก
เอ้ย
ใครแน่แล้วใครแน่เมื่อวานนี่ก็ว่าใครแน่ไปแล้วก็ไปพากันไปดิน เนาะมันกินยาบ่ทันกันได้
แบบนี้หมอเชื่อกันที่มาสิเนี่ย
อ่ะ เย็นยาได้เขาเดียว
เย็นยาแล้ว แต่ลุงไว้ก็ไม่สบายสิวันนั้นเห็นขี่รถไปตั้งไกลบ้านไม่ยาว
เจ้าบ่เตยเลยนะ
เออ ไปซื้อของดีได้ป่ะ
อืม
ไป
กินอยู่ได้
บอกละ เย็นเย็นไปไปมามาแล้วเพราะว่า กินยาก็เย็น
เอามาแต่หมอแล้วก็ให้เพิ่นกินยา
อืม
เย็นแล้วบัดนี้
ซักยาบ่เมื่อคืนนี่ บ่ได้ซักบ่
จัดยาให้
จัดยาให้มากินอยู่เพื่อน
เย็นแล้วก็ฮ้อน
ตั้งคนกี่ไข่กี่ไอดีเป็นเรื่อยดีได้เพิ่นนี่ได้ อืมเนาะ
อันว่าอยู่เงินอันพาอาจารย์เพิ่นมาให้แล้วก็ไปจ่ายค่ายาเลย
พอดีเลย <laughs> ดีเธอได้ของเพิ่น โอ้ยเนาะเมื่อวานนี่ก็พากันไปอันกินทางหน้าแม่ตุ้ยพี่น้องเนาะไปหดน้ำหน้าแม่ตุ้ยไปหดน้ำแม่ตุ้ยบัดว่าขี้ฮ้อนขึ้นมาอีกหากป้าก็บ่ได้จักว่าเพิ่นไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่นมาเว้าตอนเช้านี่เออเด้อบ่ลูกล่ะ ไปหาหมอก็บ่บอกป้านี่ เย็นดีจ้อยเลยเด้หั่นน่ะเนาะ ใครแน่แล้ว ที่ต้องกินยาให้มันทันกัน ถ้ากินยาบ่ทันกันสิได้ขึ้นลงๆอยู่ฮะฮะใช้บัดนี้เอ้าโอ้ยจะกินน้ำบ่ลูกใช้
พื้นขึ้นพื้นขึ้นหลัง
ฮ้อนเด้ เพิ่นฮ้อนเด้เมื่อคืนนี่คือลมอยู่เนาะ <laughs> สิเตรียมเมื่อนะบ่ทางนั้นเขาว่าสิจัดกันต่ออีกอยู่ก็ยังสิเตรียมเมื่อแหละ เฮ็ดกระปุ้นให้ยายตาแล้ววะ
ตามหาสนามยามเช้านี่กัน
ไปทางไหน ถ้าไปตลาด
หายาตาไปตลาด
แม่น้องมีนะ ไป
ตั้งตัวสิ
เออ
เราก็เดี๋ยว
สิเก็บเมื่อแหละ ท่านได้แล้วไปสั่งกะ เฮ้ยนอนดินเนาะ
มันจบงานอยู่ที่
ท่านได้จบงานไปสั่งกะเก็บเลย
ตู้ยาพงยาพ่อไปคืนแล้วพ่อ
ยืมตู้จะพ่อมาบ่
ตู้ยาพ่อเราที่ประกาศคนนั้น
โอ้ตกไปแห้งได้เนาะ
จูดบังปอกบังไพ่ก็ไม่ได้เราว่าหลานเรามา เต้นลำวง
เป็นลานของเอ่อย่าตาพี่น้องเอ้ยเนาะย่าตาทางวัด ไปเรามีตู้เราประกาศอันน่ะ
สมาคม
ทรคงป่าเรือฝั่งไม้อยืนน้ำหันยังว่า
ไปญาติของเรา
ไปญาติของเรามา ไปคืนเราเด้อจังหน่อยบุญใหญ่ได้นี่
นะว่าเมื่อใดซื้อสิกลับกรุงเทพนี่นะบ่ะ
พ่อเราบอกนั่นแหละ
เพราะว่าทั้งทั้งหลานเคยทั้งหลานชายวะ
เอาของเรามาน่ะติ ไปยืมของเรามาน่ะ
ดีว่าบอกเอาไม้กับบักเลิกแล้วมา
ขอแห้งได้เนาะ
คอยลงเพลงจีไปลงเพลง
แล้วจุดว่าถึงบริษัทกับกรุงเทพ
อืมเราก็ไปขึ้นไปใส่แหละเมื่อใดซื้อสิกลับเลยนะ
ขันกลับเลยคือสิเบาได้ก็สิว่าได้เนาะ
เออ
ดินบุญใหญ่แล้วพูดนะว่ากลับกะ
แล้วอ่ะ เพิ่ไม่ได้กลับเลยเบิ่งชงเลยนี่
เบิ่งคักแล้วติ
เบิ่งคักแล้ว ปิดหน้า
บุญใหญ่ประมาณ สี่ค่ำได้ สี่ค่ำได้เนาะที่หนึ่งบ่ บุญใหญ่วันที่หนึ่งเด้อ
สามสิบเตอว่าจะรู้วันไหนกันแน่
สามสิบกับหนึ่งนี่แหละสองบอนนี่แหละ
เพราะว่ามือจริงๆอีดีของมันน่ะคือว่าวันที่สามสิบอ่ะ เออ
เมื่อสี่ค่ำเหมือนจะเมื่อเท่าไหร่แล้ว
เดือนสุดท้ายเดือนนี้
นี่แหละอีกที่หน้านี่แหละ
เนาะ ยอดแล้วเขาว่า
เมื่อสี่ค่ำนะ ใกล้แล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดแล้วบ่
สิบเจ็ดมื้อนี่เนาะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมื้อ
ประมาณที่ปลายแล้วเนาะ
ไม่สี่ค่
คันวิทย์บุญใหญ่แล้วก็กะเกียมได้บัดนี้ติ ลงไห้ลงนาไผมันแหละผู้ใดปลูกมันก็ปลูกได้ได้ตอนนี้นะเห็นบ่
ไม่ตุ้ยแล้วจองตัว บ่าวลาวไปเฮ็ดนาอยู่ตาม
อู้
ไปว่าตุ้ย
เสร็จเนาะ
ว่าเฮ็ดแล้ว
เออ คะแนนเพชรดิ
ตายนี่สิ
จังที กลุ่มน้ำไม้น้ำหน้ากับแห้งกลุ่มคนกับแห้งมาเลยว่ะ
เลือกคนก็ได้ติ เลือกให้ถือคนเจอในก็เนาะเอาลุงจอยลุงแจวไปซั่นยังสิคืออยู่เด้
แล้วก็ย่าหลายทางว่า
บ่บ่เนาะบ่ลาวหัวเราบ่ได้เคยเฮ็ดเวียกได้น่ะ เราเฮ็ด สิเคยกับบัดนี้บัดนี้ก็นักซ้ำบัดนี้เฮ็ดหน้าไม่ตุ้ยบัดหน้าไม่ตุ้ยกว้าง
เห็นโตใหญ่โตทึบ
เออเห็นโต
ๆเราจองไว้เลยบ่
โตโตเลย
แล้วต่อว่าได้ไหนได้เนาะ
สิเลี้ยงไว้อยู่บ่นี่ตุ้ยว่ะ
แพงนะติ หอนยามดำไปเกี่ยอันหอนยามเกี่ยวหอนยามดำไปหาน้ำถึกได้เนาะ
ไว้นะคือเรื่องตลอดแท้กูมือกูมือได้กินอยู่แช่ แต่
เมื่อช่วยกูขาไก่ให้กินสิเลยย่านเขาเมื่อน่ะ
ไม่ตุ้ยนะ
เออหมู่นะย่านตุ้ย
เดี๋ยวพาเขามาเลยพี่น้องเอ้ย
เด้อ
แต่เราในงานหมู่เมื่อติ แล้วก็ ยังมีลูกหลานมาดิดมาม่วนชื่น
จานเด้อ
ซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ยนะทางเพื่อนใหญ่เอ้ากินข้าวกินข้าว
แหละเออไม่เชื่อนะพวกไม่เชื่อนะ เปิ้นมา
สิเดะเลย
ไปไปตอนเว้นเลยตอนกินตำมันเนาะแต่ตอนขึ้นไม่ได้ไป
ใช่เตยแมวเอาจานน้ำถ้วยบ่
ตอนขึ้นกับกล้าแล้วไปแล้วยันยันยาบางหา
ไปเอาถ้วยมาไป
เขาบอกแต่จานเลยเนาะหาว่าชงอะไรหาบ่ได้ยิน
จานถ้วย มาว่าใช่
บอกให้เบิ้ล ป้าซื้อแต่บ้านนี่มาใส่ตู้เย็นตู้ยี
ให้ปลาทูกับอันสมพัก มาได้ไหมดิมากินข้าวน้ำประตูนะ
ตึม เออน้ำเพื่อนกันยังลังนึงเฮ้ยอันกล่องเบียร์มาเอาเด้อ
เห็นบ่เอามือให้มือนั่นเขาไปโชว์กัน
ก่อนไว้
โอ้ยสภาพหากันนอนนะยาดอก
อาป้าจะไปใช่นะ กินข้าวว่าจะไปใช้
ให้ลูกจอยเอิ้นมา
ฮะ เอาเตยเพื่อน
โอ้ยดิน
เห็นไหมนั่งเขา
กินแม่กินแม่ มาดิมากินกันได้
มามา
ไปมาเลย ไปช่วยนั่งหน่อยมาแม่นะ
มาแม่มาแม่ กินข้าวเอ่อได้สมพัก กับขวดซีดหน่อยหนึง
พักแต่สวง
พุ่งไม่มากินก่อน
กินข้าวแล้วข้าวไปเติมขวดสิ
ลิน มาแม่เด้อมากินข้าวนะกินได้บ่ข้าวนะสิเมื่อได้บ่ อ่าได้สิเมื่อป้าได้บ่บ้านแม่นี่นะประตูกินข้าวนี่นะมากินข้าวน้ำประตูไป
ออกมา
โทรหาพ่อเพิ่นบ่
มามามา
แต่ว่าเพิ่นกินข้าวแล้วตอนไปส่งข้าวมาแค่
มาแม่มามามาลินเข้ามาแม่ดอกล่ะ
แม่สิลงมาแม่ เออบุกินกับบุกินได้ดีน้อยเต้ยเอ้ยดิวนะเอ้ยดิวได้ดียัง
เบิดแล้ว
กินข้าวกินข้าว
เบิดแล้วบ่มีเดียว
เฮ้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 
มือเลยจ้ะ
ไปตัวนี้บ่สิสวบประตู
บ่บ่ได้เห็น
กินบ่อยนางนะ
ไปมาแม่จุกเอ้ยกินบ่
ใช่ติ๊บข้าวติ๊บเบียร์บ่
เฮ้ยมือนะ
อืมหาพอยังเคาะไม่ได้เรียน
หายมายิง ก็จะเล่น
เมื่อว่าถ้าเล่นบ่เห็นนะอยู่ห่างกันเตอร์จะคอยเอาเมื่อ
รีบเล่นเป็นบ่
เขาว่าเฮ้ยเอ้ย
หัน
กินข้าวบ่แหละมาแม่
รีบรีบกับสิสอนอัน
กินแล้วล่ะ
เฮ็ดอะไรตัวเฮ็ดกับ
กินข้าวซุ้มแซวพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนใหญ่ คือเก่าคือเดิม แต่ว่าสิไปต้มข้าวต้ม ทางเฮือนบุญ
วันกินบ่วันน่ะ
แม่นะตัวนี้
กินกินกินน่ะ ติ๊บข้าวเพื่อนได้เตอเอาเด้อ ก็ไปเอาติ๊บข้าวอีกเลย
ใครได้สิกินอ่ะ
โอ้ย
เอาจบบ่ถึง
เยอะเลยนะสึกเลย
ตามป้าต้องตามให้ไม่สบายได้ป่ะ
ก็ไม่ได้เจ้าอ่อนจุกไปด้วยต้องกินนะ
เอาให้เนาะมากินข้าวซุ่มแซวกันอยู่ทางเฮือนใหญ่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เฮาไปต้มข้าวต้มมื้อเช้านี่เนาะก็ แม่น้องอินเตอร์เพิ่นว่าประตูมาเนาะก็เลยมา มีเวียกมีงานหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมา หาลูกหาเต้าอีกหลังจากที่ว่าเพิ่นไปดินสงกรานต์มาดินสงกรานต์น้ำลูกมือวันก่อนนั่นแหละเนาะก็มาอีกรอบ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็สิได้ ก็จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อกินกินกินแล้วกินแล้ว โดยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำบอกกินข้าวบ่สิแหละ ขันอยากนะติ <laughs> ขันอยากนะมากินเด้อบ่
ให้เอาชื่อเอาไม้ก็น้อยเนี่ยยังเงินเบียร์ชาปองนึง เด็กเนี่ย